รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่มันมี คนที่สนใจจิตวิทยาเพื่อไปต่อยอดในองค์กรในบริษัท ก็คือจิตวิทยาองค์กร
ครับ
นะหรือจิตวิทยาอุตสาหกรรม แล้วก็จะมีพวกที่เป็นจิตวิทยาพัฒนาการ อยากทำงานกับเด็ก อยากทำงานกับโรงพยาบาล แล้วมันยังมีไปถึงในเรื่องของ neuro ด้วย ศึกษาว่า message แบบไหน การวาง visual อย่างไร มุมมองมุมภาพอย่างไร เป็น film study แหละเพื่อจะทำให้คนเนี่ย ให้ความสนใจ
รีเพนท์วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม สายการบินไทยเวียตเจ็ท เทคออฟแบบมีคนเทคแคร์ ดรอปโซนไทยแลนด์
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
บอกได้เลยว่าสมัยนี้ใครๆก็มาเรียนสายจิตวิทยา เพราะว่า demand เยอะ supply ยังไม่พอ
ตอนนั้นคิดขนาดนั้นป่ะฮะ
จริงๆอะ อยากทำสิ่งนี้ไปช่วยชีวิต เพราะว่า ทุกครั้งที่อยู่กับไม่ใช่แค่ผู้ซึมเศร้านะครับ คนมีปัญหาชีวิตคู่ เยาวชน ใครก็ตามที่เหมือนเข้ามานั่งกับเราในพื้นที่ปลอดภัยของเราอะแล้วเราเห็นเขามีข้อสรุปที่ดีเราเห็นเขาจากเราไปด้วยความสุขอะมันคือรางวัลนะ
กลับมาคุยกันต่อนะครับ วันนี้ผู้ชมรอรับรองว่าอยากจะฟังต่อแน่ๆว่าพี่ต้องครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเรื่องเนื่องจากหลังจากเขียนหนังสือจนประสบความสำเร็จมีคนติดตามมากมาย ปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
หลักๆเนี่ยคือให้คำปรึกษารายบุคคลนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาองค์กร ปีที่ผ่านมาที่ได้ช่วยก็มี Sony Music ไม่ใช่แค่ Sony Music ไทยนะ Sony Music
เรา global เอ่อ
Inter ด้วย Global Head Headquarters ทางทีม เอช อาร์ เขาก็เขาเข้ามารับบริการ
อยากฝากนิดนึงว่า เอ๊ะสำหรับน้องๆที่พูดง่ายๆกำลัง entrance หรืออะไรอย่างเงี้ย มุมมองตรงนี้ในการที่จะเรียนสายเนี้ยเพื่อที่จะไปเป็นแบบ
อืม นักจิตวิทยาครับ
เออ คือมันต้องเริ่มจากอะไร
ต้องเข้าใจหลายคนเนี่ยพอมาเรียนจิตวิทยาเนี่ยคิดว่ามีแค่จิตวิทยาบำบัด Counseling Psychology คนจะมาจิตวิทยาบำบัดเนี่ยคืออยากทำงานจิตใจคนจริงๆ ทำงานกับสุขภาพจิตนะครับก็เป็นเหมือนเหมือนผมเลยดร.ต้อง
ครับ
อันนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จะดูแลสุขภาพจิตจริงๆ แต่มันมีคนที่สนใจจิตวิทยาเพื่อไปต่อยอดในองค์กรในบริษัท ก็คือจิตวิทยาองค์กร
ครับ
นะหรือจิตวิทยาอุตสาหกรรม อันนี้ต้องไปอีกแบบหนึ่งต้องไปเรียนอีกแบบหนึ่งเป็นจิตวิทยาเพื่อเข้าไปทำงาน กับองค์กรกับบริษัท เพื่อดูแลพนักงาน หรือช่วยวางแผนเรื่องทำ training อะไรพวกนี้
ครับ
หรือดูตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำในสาย เอช อาร์ นะครับ แล้วก็จะมีพวกที่เป็นจิตวิทยาพัฒนาการ อยากทำงานกับเด็ก อยากทำงานกับโรงพยาบาลอยากลองชีวิตที่สายสุขภาพสายอะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกจิตวิทยาการสื่อสาร จิตวิทยาการตลาด
อือหือมีด้วยเหรอฮะ
มีฮะไปไป marketing เลย ไปสาย
ว้าว
influ แล้วมันยังมีไปถึงในเรื่องของ neuro ด้วย ศึกษาว่า message แบบไหน การวาง visual อย่างไร มุมมองมุมภาพอย่างไรเป็น film study เหรอฮะเพื่อจะทำให้คนเนี่ยให้ความสนใจเพื่อจะ hook คน เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตวิทยาณวันนี้มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดละ มันไม่ใช่การไปทำงานกับแค่สุขภาพจิต แต่มันคือฐานของการไปทำงานแม้การเจรจาต่อรองระหว่างประเทศ เพราะเนี่ยทำคลาสกับมหาลัยออกซฟอร์ดนะฮะ
ครับ
เขาให้ license มาทำคลาสด้านการเจรจาต่อรอง โดยใช้จิตวิทยาเนี่ยทำมาสองปีแล้วกับผู้นำประเทศใช่
อืม นั่นคือระดับโลกที่เขาเจรจาต่อรองกัน
มันใช้ได้หมดเลย
นั่นเหมือนโลกปัจจุบันนี้ที่ผมเมื่อกี้เราคุยกันหลังกองนิดนึง ที่บอกว่าปัจจุบันนี้มันมีเรื่องความวุ่นวายของโลกเนี่ยมันเยอะมากจริงๆมันพยายามจะ
อืม
drive ไปสู่อะไรสักอย่าง
คือต้องต้องบอกเลยว่าอย่าไปตกใจ กับการออกมาขัดแย้งกันระหว่าง bipolarity ระหว่างสองความคิดหลัก มันจะเกิดขึ้นทั่วโลกเพราะอะไรฮะ เพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันบังคับให้เราอะเป็นสองขั้วเพื่อจะให้เกิด engagement ให้เกิด echo chamber ให้ทุกคนเนี่ยตามมาดู มันต้องมีใครทะเลาะกับใครเหมือนฟุตบอลอะมันต้องมีลิเวอร์พูลกับ
แมนยู
แมนยูอะไรเงี้ยในในโลกออนไลน์มันก็จะเป็นอย่างนั้น เมื่อถึงวันนั้นนะนั่นคือวันวันของนักจิตวิทยา เพราะว่าถ้าเราไปตามดูนักจิตวิทยาในตั้งแต่สมัยรุ่นแรกๆเนี่ยคาร์ลโรเจอร์หรือหรือใครก็ตามเนี่ยเขาจะเป็น peacemaker ด้วย
อืม
เขาจะช่วยดีไซน์การเจรจาต่อรองอย่างไร ให้ ideology ที่หึ่มหึ่มใส่กันเนี่ยมาถึงจุดอยู่ร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้ผมฟังมาเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่าชอบได้ยินคนอ้างถึงผมรู้นะว่าเขาคิดยังไงผมเคยเรียนจิตวิทยามาก่อน
ใช่ใช่
ผมได้ยินคำนี้บ่อยมากแต่คนรู้จริงๆผมว่าไม่ใช่นะผมผมเริ่มเชื่อแล้วว่าจริงๆการรู้จริงต้องไปเรียนแบบถึงขนาดใหญ่ถึงจะรู้
ความจริงด้านจิตวิทยาเป็นความจริงที่
อ๋อ
relative relative นั่นหมายถึงว่ามันอาจจะจริงกับมิสเตอร์ A แต่อาจจะไม่จริงกับ Miss B เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทของคนนั้นเนี่ยว่า pattern ความคิดเขาปูมาอย่างไร อย่างบางทีเราจะชอบสรุปเลยว่าคนนี้ super empath คนนี้ narcissist คนนี้นี่คนตาม
อ่าอ่าอ่าประเภท
ตาม hype ที่เราไปดูในไปไถใน reel มานะเราก็จะเห็นเลยว่ามันมันมีข้อมูลเยอะไปหมด
ครับ
แล้วเราก็อยากจะรีบเข้าใจมัน แต่นักจิตวิทยาที่ศึกษาเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมันจะรู้เลยว่าเมื่อเรานั่งกับคนนี้อะไรคือ องค์ประกอบจริงของชีวิตเขาว่ามันมันมันทฤษฎีเหล่านี้มันจะสามารถ prove point ได้เพราะว่ามันมาจากงานวิจัย
ถ้าไปถึงเบอร์นี้ ผมไม่แปลกใจแล้ว ว่าทำไมด็อกเตอร์ถึงได้ไปคลุกอยู่ในวงการนางงาม กระโดดเข้าไปในวงการนี้แล้วไปทำอะไรครับ
ต้องขอบคุณเพื่อนสองคนนะครับคือ แม่ปุ้ยคุณปิยพรแสนโกสิทธิ์แล้วก็เอ็ดพ่อเอ็ดนะฮะทั้งสองคนนี้เป็นเจ้าของ ที พี เอ็น
อ่า
แล้วก็ทำเรื่องนี้มาเจ็ดปีนะจนปัจจุบันสิทธิ์ไปอยู่กับคุณณวัฒน์มิสยูนิเวิร์สแต่เขาก็ยังทำอีกเจ็ด
ครับ
เจ็ดเวที เขาเล็งเห็นความสำคัญของการใช้นักจิตวิทยา
ฮะ
เพื่อจะ train mindset นางงาม เราจะมีปัญหาเรื่องการเข้ารอบลึกๆ แล้วไม่นิ่งพอไม่สง่าพอสะกดใจตัวเองได้ไม่พอในช่วงสั้นๆ เพราะว่า visual มันต้องได้หน้ากล้องช่วงตอบคำถาม สามสิบ วิเนี่ย
ครับ
คือมันตัดสินกันตรงนั้นนะหน้างานแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเตรียมตัวทางจิตวิทยาเยอะ ตอนที่ผมอยู่กับผมอยู่กับแม่ที่นั่นเนี่ยบ้านเราเนี่ยเหมือน crisis center เลย ผู้หญิงไทยที่มีปัญหาโดนทำร้ายร่างกาย โดนอะไรมาเนี่ยจะมาพึ่งบ้านเรา
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม สายการบินไทยเวียตเจ็ท Take Off แบบมีคน Take Care Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
Pause and play after work is heaven.
ก็เราช่วยมาตั้งแต่ day one นะทาง ที พี เอ็น เนี่ยเขาเล็งเห็นความสำคัญของการใช้นักจิตวิทยา
ฮะ
เพื่อจะ train mindset นางงาม เราจะมีปัญหาเรื่องการเข้ารอบลึกๆ แล้วไม่นิ่งพอไม่สง่าพอสะกดใจตัวเองได้ไม่พอในช่วงสั้นๆ เพราะว่า visual มันต้องได้หน้ากล้อง ช่วงตอบคำถาม สามสิบ วิเนี่ย
ครับ
คือมันตัดสินกันตรงนั้นนะหน้างานแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเตรียมตัวทางจิตวิทยาเยอะ เพื่อไม่ว่าจะเจอคำถามใดก็ตามเนี่ยเราสง่าได้ตลอด เรานิ่งได้ตลอด เรา charming ได้ตลอด เรารู้วิธีการมองกล้อง off camera on camera ก็เลยเขาก็เลยให้มาช่วยเรื่องนี้ฮะเจ็ดปี เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้เป็นตำแหน่ง Miss Universe Thailand ในในยุคของ ที พี เอ็น เนี่ย
ผ่านมาแล้วเจ็ดคน
ก็ก็จะ train ทุกคน
อ๋ออย่างน้อยแอนนาเสือที่ผมเคยสัมภาษณ์
ใช่
ก็เคยผ่านการ train มา
โอ้คุยกันเยอะครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างฮะน้องยกตัวอย่างตอนนั้นเครียดไหม
แอนนาเสือเนี่ยจุดที่ยอมรับเลยว่าคือทุกคนเจอดราม่าเยอะต้องเข้าใจ เพราะแฟนนางงามคาดหวังสูงไม่ต่ำ
พอเป็นนางงามแล้วเครียดเหรอครับ
เครียดเพราะว่านางงามต้องเป็นทุกอย่างเขาเรียกว่า she serve
อ๋อเหรอฮะ
ต้องเสิร์ฟความสุข ต้องเสิร์ฟความสง่าชุดต้องได้ หน้าต้องเป๊ะ ผมต้องได้ ในบริบทไหนจะต้องเข้าบริบท เพราะว่าแฟนคลับคาดหวัง เพราะมันเหมือนตัวแทนเขาอะเขาสนุกเมื่อเห็นเราชนะใช่ไหมครับเอ่ออย่างตอนแอนนาเสือเนี่ยประเด็นแรกเลยที่น้องอะเป็นชนักในใจคือภาษาอังกฤษ พอต้องเข้าใจว่าน้องเติบโตมากับวัด แล้วมันไม่ได้มีโอกาสมากเหมือนคนอื่น เราเมื่อต้องไปงานสถานทูตหรืองานที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันหนักมากนะครับ เราก็เลยต้องมาทำ mindset training เพื่อให้น้องอะแม้พูดได้ไม่เยอะ แต่พูดได้อย่างมั่นใจ
อ่า
อืม
คนอื่นๆนะครับมีมีแบบเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อก็ได้นะฮะ
แอนชิลีแอนชิลีเด็กนอก ไม่มีปัญหาเรื่อง speech เลย
อ๋อ right อย่างนี้ตลอดเวลา
ไม่มีปัญหาเรื่อง speech เลย แต่ว่าความที่เขาเป็นเด็กนอกมันจะมีความมั่นใจ เราจะมีมีความรู้สึกว่า เรามีขอบเขตของเราครับมันก็ต้องมา rework กับเขาว่าแฟนแฟนคลับไทยเป็นอย่างนี้
ครับ
แฟนคลับเมืองนอกเป็นอย่างนี้เพื่อให้เขา rework rework หมายถึงว่าให้เขาเปิดใจกับบริบทใหม่ๆเยอะขึ้นซึ่งมันไม่ง่ายนะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
สำหรับสำหรับคนที่โตมาจากเมืองนอกเราไม่เคยถูก ต้องเข้าใจว่านางงามอ่ะเหมือนมันไม่ต่างจากสัตว์ในสวนสัตว์นะ คนมอนิเตอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นางงามไม่ต่างจากสวนสัตว์
สัตว์
อ๋อเหมือนในสวนสัตว์
เหมือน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 หมีแพนด้าเหมือน
อ่าที่ถูกต้องกล้องตั้งไว้แล้วก็
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกทุกอย่างที่เรานำเสนอ เขาคือ public person ใช่ไหมครับทุกคนสามารถที่จะวิจารณ์ได้
อ่า
วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์แล้วกันนะ
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีดราม่าเสมอเพราะฉะนั้นนางงามต้องเข้าใจว่าเมื่อเขามาอยู่ในโลกนี้ เขาก็คือ หลินหุ้ย
อ่า
แต่ดีกว่าหน่อย
นางงามคือลิงด้วยโอเค อืม
แต่ว่าแต่ว่าแล้วเขาต้องนำเสนอตัวเองได้ดีแล้วเขาต้องทำใจว่าเมื่อเขาเป็น public person นะครับ เขาจะต้องบริหาร ชีวิตสาธารณะด้วยต้องบริหารโพสต์ที่โพสต์ต้องบริหารลุค ต้องบริหารหน้างานต้องเมื่อไปเจอกับแฟนคลับ
อืม
ต้อง ต้องนำเสนอให้แฟนคลับรู้สึก สบายใจและภูมิใจ
ทีนี้จบจากตรงนั้นผมผมขอ back กลับไปสมัยที่นี่หน่อยเมื่อกี้เราคุยกับทางตากล้องเรื่องเรื่องของการเอ่อทำหนังภาพยนตร์ คุณต้องเองก็ก็ก็เคย
ใช่ครับ
อยู่ในส่วนของการ ผู้อำนวยการสร้างหนัง
กับคุณแม่ใช่เราเราตั้ง December Group ตอนนั้นปี สองห้าสามเจ็ด ผมอ่านงานของคุณผกามาศ
คุณประกาศมาสิครับครับครับ
ซึ่งเป็น นักเขียนของ Daily News แล้วก็เขียนงานชื่อว่าดิฉันไม่โสเภณีแล้วพอเราอ่านเนี่ยตอนที่ผมอยู่กับผมอยู่กับแม่ที่นั่นเนี่ยบ้านเราเนี่ยเหมือน crisis center เลยผู้หญิงไทยที่มีปัญหาโดนทำร้ายร่างกายโดนอะไรมาเนี่ยจะมาพึ่งบ้านเรา
อืม
แล้วเราก็คุณแม่กับผมก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ข้อคิดแล้วเราก็เริ่มเห็นปัญหามันหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะคนสแกนดิเนเวียยุคนั้นเนี่ยเข้าใจผู้หญิงไทยไปในมุมเดียว
มุมเดียวอ่าอ่า
ก็คือโสเภณี
โสเภณี
พอผมอ่านงานเนี่ยบอกแม่เราทำเราทำหนังอันนี้เถอะ เพื่อจะให้ คนไทยและคนต่างประเทศเข้าใจว่าผู้หญิงไทยที่ไปแต่งงานกับฝรั่งไม่ใช่โสเภณีเสมอไปและแม้เป็นโสเภณีก็ไม่ได้ผิดอะไรผมบอกตรงๆเลยว่าผู้หญิงขายบริการทางเพศที่เราช่วยมาทุกคนจิตใจดี
อืม
ทุกคนแบกบ้าน แบกคนในบ้านแบกภาระหนักเป็น
ภาระ
safety net ให้กับคนจำนวนมาก
ครับ
และเขามายอมมาผจญภัยเพื่อคนอื่นอ่ะ
อืมอืม
ทำไมเขาจะไม่ใช่คนดี
อ่ะคนละมุมมองกันนะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทำดิฉันเราไม่ได้คาดหวังเลยนะแต่กลายเป็นว่าปีนั้นเนี่ยเราได้สี่ตุ๊กตาทองเกือบจะได้เป็น
นะ ฮะ
Movie of the Year
โอ้โอ้
คือคือชนะเราคือโลกทั้งใบ
ให้นายคนเดียว
ให้นายคนเดียวถ้าจำไม่ผิดอันนั้นได้ไม่รู้ ห้าถึงเจ็ด ตุ๊กตาทองเราได้สี่เราเป็นที่สอง
อืม มาถึงช่วงสุดท้ายครับพี่ต้องครับ อยากให้พี่ต้องช่วยแนะนำนิดนึงว่าในสภาวะปัจจุบันของของประเทศเราครับ ว่าเศรษฐกิจการเมืองสงครามคือเราควรจะดูแลสุขภาพจิตเราหรือแบบคนครอบครัวเราอย่างไร
ฐานของสุขภาพจริงๆก็คือวินัยชีวิตเราต้องตกผลึกกับตัวเองให้ได้เพราะว่าเราทุกคนน่ะมันเจอสามวิกฤตใหญ่แน่นอนวิกฤตแรกก็ที่บอกวิกฤตศรัทธาการเมืองไม่ work
อืม
เศรษฐกิจแย่มีแต่คำว่าอวสานอวสานอวสานเราไว้ใจอะไรไม่ได้เลยวิกฤตสองที่เราต้องเจอแน่นอนก็คือวิกฤตทางสังคมเนาะระหว่าง generation ที่มันจะเป็น
เรื่องอะไรเงี้ย
hot pot ขึ้นเรื่อยๆทั้งในที่ทำงานแล้วก็อาจจะลามปามไปถึงบนท้องถนนอันที่สามคือวิกฤตช่วงชีวิตต่างๆของเราเองเจ็บไข้ได้ป่วยคนจากไปกระทันหันเพราะเราต้องรับมือกับถึงสามวิกฤตนะคนที่จะรอดได้คือคนที่มีวินัยในใจมันสร้างโดย self control คือ เราทำสิ่งที่เราคุมได้ก่อนอย่าไปคิดเยอะถึงพรุ่งนี้ ถึงวันและสิ่งที่ยังไม่เกิดถ้าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของการลงทุนเพื่อจะเก็บออมระยะยาวหรือเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของอาชีพพึ่งความเก่งตัวเองมากขึ้นแทนที่ไปพึ่งองค์กรเหมือนเมื่อก่อนเรื่องพวกนี้ทำอะไรได้ทำทำเลย passion เนี่ยมันเป็น moment สั้นๆเหมือนความสำเร็จ ความสำเร็จกับ passion เนี่ยต้องทำแล้วทำอีกอย่างเช่นสมมติว่าเราเป็นนักกีฬา moment สั้นๆนั่นคือชูถ้วยรางวัลถูกไหมชนะแล้วนั่นคือ moment ที่เราน้ำตาไหลหรือความรัก moment ที่ moment ที่เราไปฮันนีมูน
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม สายการบินไทยเวียตเจ็ท Take off แบบมีคน take care Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
Pause and play after work is heaven.
สิ่งที่เราทำได้ทำเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของการลงทุนเพื่อจะเก็บออมระยะยาวหรือเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของอาชีพพึ่งความเก่งตัวเองมากขึ้นแทนที่ไปพึ่งองค์กรเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เรื่องพวกนี้ทำอะไรได้ทำทำเลยเพื่อจะ safeguard ตัวเองก็เหมือนอย่างที่บอกมีกลุ่มผู้หญิงที่แม้เขาเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปหาสามีแต่เพื่อมาเป็น safety net หรือมาช่วยคนในครอบครัวนั่นคือวินัยถูกไหมครับวินัยที่จะต้องไม่เป็นภาษาอังกฤษไม่เลยเลย แต่พร้อมที่จะอะไรทำได้ทำเพื่อความมั่นคงของตัวเองเพราะเนี่ยเมื่อวิกฤตต่างๆมันเกิดกับเราเนี่ยถ้าเราเป็นคนมีวินัยอะยังไงก็รอดแล้วอย่าคิดว่าเราไม่รอด เพราะว่ามนุษย์มีสิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่ค่อยรู้ว่าเรามี คือเราอึดมากแม้แต่สเปิร์มเราเนี่ยมันเจาะ เข้ามาจนอุบัติเป็นการเกิดแล้วเราแข่งกับสเปิร์มเท่าไหร่ก็ไม่รู้ถูกไหมครับแล้วเราชนะเพราะเราอึดในเมื่อเราอึดมาตั้งแต่ก่อนจะเกิดอะ ทำไมเราเราไม่เข้าใจว่าเรามีคุณสมบัตินี้ในตัวอยู่แล้ว
สุดท้ายท้ายสุดนะครับทางดรบอกว่า passion มันคือ สิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงปลายทางเท่านั้น อธิบายนิดนึง
คือจริง passion เป็นสิ่งสำคัญนะ passion เนี่ยมันเป็น moment สั้นๆ เหมือนความสำเร็จ ความสำเร็จกับ passion เนี่ยต้องทำแล้วทำอีก อย่างเช่นสมมติว่าเราเป็นนักกีฬา moment สั้นๆนั่นคือชูถ้วยรางวัลถูกไหมชนะแล้วนั่นคือ
จบขนาดนั้น
moment ที่เราน้ำตาไหล หรือความรัก moment ที่ moment ที่เราไปฮันนีมูนหรือไม่วันแต่งงานแล้วเราสัญญากันแล้วทุกคนก็น้ำตาไหลเราก็น้ำตาไหล แต่มันสั้น สิ่งที่มันจะยาวคือ mundane สิ่งที่น่าเบื่อ อย่างความรักเนี่ยเรายังทำกิจกรรมด้วยกันไหม เรายังทำสิ่งที่น่าเบื่อด้วยกันไหม เพราะจิตวิญญาณของความรักอะอยู่ในสิ่งที่น่าเบื่อ เวลาเวลาใครตายจากเรา เราไม่ได้จำไอ้ภาพที่มันเป็น passionate นะ เราจะจำว่าโหเรากินข้าวเช้าด้วยกัน โหเนี่ยเราจำได้ว่าเขาเขานั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เขานั่ง
อยู่ตรงนี้
อ่านหนังสืออยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่อยู่แล้ว เราจะจำสิ่งน่าเบื่อครับ สิ่งที่เราใช้วินัยทำมันทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้น my passion เนี่ยมันเป็นสองเหรียญสองด้านของเหรียญ ด้านหนึ่งเป็น beautiful moment เล็ก ๆ ที่เราเก็บเป็นภาพ อีกด้านหนึ่งเป็น mundane สิ่งที่น่าเบื่อและเป็นจิตวิญญาณของ passion คือเราทำมันซ้ำๆ แต่สองด้านรวมกันเป็นความรักที่เป็น my passion หรือนักกีฬาหรือนางงาม ด้านหนึ่งก็คือเป็น Miss World ได้ top ไฟว์ Miss Universe ต่างประเทศ แต่อีกด้านหนึ่งอ่ะคือวันที่ปาดน้ำตา วันที่หมดศรัทธาตัวเอง วันที่ต้องแบบนั่งคิดว่าจะไปยังไง ให้ให้ไม่รู้สึกว่า give up ซึ่งไม่มีใครได้เห็น แต่คนที่ได้เห็นนั่นมันคือจิตวิญญาณของนางงาม เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะคุยเรื่อง passion น่ะคุณต้องรู้ว่ามันมีสองด้าน ด้านโหดร้าย แต่งดงาม เป็นภาพจำที่คุณจะจำไปจนวันตายและภูมิใจจนสุดๆกับด้านที่เป็นวันยิ่งใหญ่ ถ้าคุณจะมี passion กับอะไร คุณต้องมีทั้งความน่ามีจิตวิญญาณของความน่าเบื่อทำซ้ำๆจนสำเร็จ และมีด้านของวันสำเร็จที่ใครๆก็เห็นครับ
สุดยอดแต่ว่าก่อนจะจบผมมีของฝากผมบอกให้เลย ผมไปนั่งฟังมาแล้วอันนี้สั้นๆที่ต้องมองว่าเทรนด์ของการโสดในปัจจุบันจนถึงปี สองพันสามสิบ เป็นยังไงครับที่ต้องแนะนำให้นิดนึงครับ
ครับ จริงๆเข้าใจเพราะว่าตัวเองก็โสดนะครับ เข้าใจคนโสดและคนอยากโสด เพราะว่าจากปีนี้เป็นต้นไปนะ เราอยากจะตัดภาระมากกว่าเพิ่มภาระ ตอนนี้เรามองการแต่งงานการมีลูกเป็นภาระ
ครับ
คนก็เลยมีความรักเพื่อค้นหาตัวเอง แทนที่มีความรักและรักษาไว้ให้ยั่งยืนนะ แต่คนที่ยังเชื่อในความรักที่ยั่งยืนก็ยังมีอยู่ และคนที่ยังอยากมีลูกก็ยังมีอยู่ เพราะว่าโลกเราจะ depopulate ในไม่ช้า ถ้าไม่ไม่ยอมมีลูกกัน เราจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะ
ครับ ปัญหาเยอะเลย
ปัญหา aging society ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ยุให้คนมีลูก แต่ว่าคนโสดเนี่ยมันมีความลงตัว เพราะว่าเวลาเราโสดเนี่ย เราดูแลแต่แค่ตัวเอง ใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้อง <laughs> ดูแลคนอื่น เพราะฉะนั้นมันมันเหมาะกับชีวิตที่มันมีวิกฤตเยอะแล้วเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดวันพรุ่งนี้แล้วหลายคนคิดอย่างนี้ครับไม่อยากมีลูกแล้วให้เขาต้องมาพบเจอกับความไม่แน่นอนของชีวิต
อืมผมเลยคิดอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ไม่ว่าเราคิดยังไงก็ตามเนี่ยให้เรารู้ว่า ถ้าเรามีวินัยและจริงใจกับตัวเองมากๆครับ ก็ไปให้สุดกับสิ่งที่คิด
อืม
เพราะท้ายสุดมันถูกหรือผิดเราเท่านั้นที่รู้
สุดยอดครับวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับมีอีกนิดเดียวครับผม
ครับ
ผมอยากให้เป็นกิมมิคของรายการครับ อยากให้ดรช่วยเลือกแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่ดรเชื่อว่าเชิญมาสิแล้วจะดี
บอกบอกเลยครับคนนี้เลยดรวิทย์สิทธิเวคิน
โอ้โหเบอร์ใหญ่ ได้ครับฝากเลยครับ
ที่ที่อยากให้เป็นดรวิทย์สิทธิเวคินเนี่ยเพราะว่าวันที่คุณแม่เสียสองสามปีที่แล้ว แกมานั่งเงียบๆมาให้กำลังใจผมมาคนเดียวด้วย ทั้งที่ยุ่งมาก มันบ่งบอก นิสัยเขาจริงๆอ่ะคือเขาเป็นคนแบบ ไม่ลืมไม่ลืมคนนะดรวิทย์เป็นคนนี้จริงๆเป็นคนที่หน้าบ้านก็อบอุ่นหลังบ้านก็อบอุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย My Passion เหมาะกับดรวิทย์มากแล้วเป็นคนที่เคยบอกดรวิทย์สิทธิเวคินว่าผมว่า ดรวิทย์เนี่ยเป็นนักเล่าเรื่องที่คนเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมากเพราะว่าเขาเล่าจากหัวใจ และเขาเล่าจาก การตกผลึกความคิดมาดีมากนะครับเป็นเขาเป็นคนรักการถ่ายทอด เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า นี่คือ my idol คนหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
ก่อนจากกันไปครับผมมี gift voucher เล็กๆน้อยๆมอบให้ดรนะครับเป็น gift voucher จากสายการบินไทยเวียตเจ็ตนะครับเดินทางไปทุก route ที่ไหนของไทยเวียตเจ็ตในประเทศไทยนะครับเชียงใหม่อุบลอุดรขอนแก่นเลือกได้เลยนะครับภายในปีนี้เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับผม
สุดยอดเลยครับผม ขอบคุณมากครับ
สายการบินไทยเวียตเจ็ตขอมอบตั๋วเครื่องบินภายในประเทศจำนวน สอง ที่นั่ง ให้กับแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ
ขอบคุณครับดรครับขอบคุณครับและวันนี้เราก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ได้ยินกันแล้วนะฮะว่าดรได้เตือนเรื่องอะไรไว้แล้วบ้างให้ดูแลตัวเองดูแลจิตใจและอีกเรื่องคือหมั่นดูแลเอ่อและกิจกรรมที่น่าเบื่อของตัวเองเนี่ย
ใช่เพราะเพราะจิตวิญญาณมันอยู่ในนั้น
ตรงนั้นนั่นแหละ มันอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นคนที่มีคู่ดูแลกันยังไงก็ดูกันไปนะส่วนคนโสดอยากดูแลตัวเองแบบไหนก็ไปให้สุดทาง
ไปให้สุดทางครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ